เหนื่อย
โอนาคจ๋าสีกาขอสั่ง น้ำตาไหลหลั่งก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อน ต้องเอาจีวรมาห่มกาย ปฏิบัติแบบองค์
เสียงไม่ถึง เหนื่อย นั่งร้อง หายใจยากนะมึงเพลงนี้
ปฏิบัติแบบองค์พระทรงชัย เพื่อแผ่บุญให้ไปถึงโยม จะเป็นผู้นำเดินตามธรรมะ นาคต้องลดละจากคราวคลึกโครม อย่าได้ทำชั่ว ทำตัวโสมม คอยสอนญาติโยม ทุกๆวันจะจากกันไป จะจากกันไป ใจแทบสิ้น จากไปครองศีล เป็นแก่นสาร ทุกเช้าทุกเย็นเคยเห็น ทุกวันจำต้องจากกัน ไปแสนไกล ไปเอาผ้าเหลืองมาไว้ห่ม ทำให้ญาติโยมที่เลื่อมใส ต้องมาพลัดพราก นับพ่อนาคจากไป สุดแสนอาลัย หัวใจผูกพัน สงสารพ่อนาค เออ